โอ้ทุกคนเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนเขาให้ทางลงข้างล่างนี่คือเลาะด้านหน้าด้านล่างมานะครับนี่ทุกคนนี่ ชูชูมันหินอะหินดูหินดิ แดดดีเหลือเกินนะช่วงนี้ประมาณเกือบบ่ายนะทุกคนแดดดีเกินนะครับผม คืนหนาวกลางวันร้อนดีเนาะ ใครไปกินไปสิ นี่ครับหินใต้หินนะครับ เขาจะเอาไม้มาค้ำกันด้วยความเชื่อนะครับทุกคน นี่ครับผมด้านหินนะทุกคนเห็นไหม
ตรงนี้จะน้อยกว่า มืดไง
นี่คือบรรยากาศอีกด้านหนึ่งทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเอง นี่ทุกคนดูสิสวยจริงๆนะครับ สวยตรงนี้ก็ดอกไม้เยอะมากๆเลยทุกคนแดดมันเยอะมันก็เลยต้องนั่นนิดนึงนะทุกคนนะ โอเค ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันมันมีอีกแปลงหนึ่งที่เขาปลูกไว้เป็นดอกกระดาษนะผมถ่ายไปพาไปถ่ายดูตอนนี้เดี๋ยวต้องการขึ้นแล้วกันนะครับขึ้นดีกว่าทุกคน เหนื่อยเหนื่อยนะร้อน โอเค มันก็เป็นทางอีกทางหนึ่งคือเหมือนอ้อมมาทุกคนตัวนี้เป็นดงสนนะครับสวยอยู่นะครับผม แล้วก็มีทุ่งดอกกระดาษเหมือนเดิมนะครับ โหจะเหนื่อยอ่ะ มันร้อนนะทุกคน ไปเดี๋ยวถ่ายทุ่งดอกกระดาษก่อนอยากดูบรรยากาศทุ่งดอกกระดาษ อันนี้ก็คือทุ่งดอกกระดาษด้านหน้าทุกคนด้านหน้าอุทยานเลยนะครับ คือทุ่งดอกกระดาษด้านหน้านะทุกคนเนี่ยเป็นแปลงนี้เลยนะ เห็นไหม สวยนะทุกคน คือบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย เหมาะกับการมาถ่ายเซลฟี่หรือแบบ คือสวยอะถ้าเอาไปลงโซเชียลสวยมากนะ โอ้ย ยังหอบอยู่ เนี่ยทุกคนดูสิเห็นไหม บรรยากาศดีเย็นสบายจริงอยากจะนอนสักงีบหนึ่ง ผมอยากนอนสักงีบหนึ่งทุกคน เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ